ช่วงพระคำนำพระพร พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับเหตุผลที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องถวายของคาอิน นะครับ เหตุการณ์นี้อยู่ในปฐมกาลบทที่4นะครับข้อ3ถึงข้อ5ซึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ครับต่อมาเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวคาอินนำผลจากไร่นาของตนมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์ส่วนอาเบลนำแกะหัวปีที่ดีที่สุดจากฝูงของตนมาถวายและพระยาเวห์ทรงพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขาแต่ไม่ทรงพอพระทัยคาอินและเครื่องบูชาของเขาคาอินจึงโกรธมากและ หน้าตาเศร้าหมอง พี่น้องครับจากพระวจนะนี้เองที่เราเห็นความแตกต่างในการตอบสนองของพระเจ้าต่อเครื่องถวายของพี่น้องทั้งสอง นะครับเหตุผลที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องถวายของคาอินนั้นมีนักวิชาการมากมายและนักศาสนศาสตร์นะครับได้เสนอแนวคิดและมุมมองต่างๆกันไว้อย่างมากมายโดยเชื่อมโยงกับบริบทและหลักในพระคัมภีร์นะครับซึ่งอาจจะพอได้สรุปได้ดังนี้นะครับประการแรกนะครับอยู่ที่คุณภาพและความตั้งใจในการถวายนะครับมีการตีความว่าอาเบลนำสิ่งที่ดีก็คือแกะหัวปีที่ดีที่สุดมาถวายซึ่งแสดงถึงความเคารพความเชื่อและความตั้งใจที่จะถวายสิ่งที่ดีที่สุดแด่พระเจ้าในขณะที่คาอินนำผลจากไร่นาของตนมาถวายโดยไม่ได้ระบุถึงคุณภาพอาจตีความได้ว่าเป็นการถวายตามหน้าที่หรือไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร นะครับประการที่2นะครับประเภทของเครื่องบูชาในบริบทของพันธสัญญาเดิมการถวายเครื่องบูชาที่เป็นสัตว์และการหลั่งเลือดมีความสำคัญในการแสดงถึงการไถ่บาปและการยอมรับโทษทัณฑ์อาเบลถวายสัตว์ซึ่งเป็นภาพเล็งถึงการเสียสละของพระเยซูคริสต์ในอนาคตในขณะที่คาอินถวายผลผลิตจากพืชดินนะครับซึ่งไม่ได้สื่อถึงการไถ่บาปโดยตรงนะครับประการที่3ความเชื่อและทัศนคติของจิตใจนะครับพระคัมภีร์เน้นย้ำอยู่เสมอถึงความสัมพันธ์ของจิตใจและท่าทีภายในในการนมัสการในการถวายบูชานะครับมีความเป็นไปได้ว่าอาเบลนะครับถวายด้วยความเชื่อและเคารพยำเกรงพระเจ้าในขณะที่คาอินอาจถวายด้วยความไม่เต็มใจหรือมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าซึ่งสะท้อนออกมาในการที่เขาโกรธเมื่อพระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องบูชาของตนนะครับประการที่4เป็นการเชื่อฟังพระบัญชานะครับ เป็นการเชื่อฟังพระบัญชานักวิชาการบางท่านเสนอว่าพระเจ้าอาจเคยมีพระบัญชาเกี่ยวกับการถวายเครื่องบูชาที่เหมาะสมซึ่งอาเบลเชื่อฟังแต่คาอินไม่ได้ทำตามพี่น้องครับอย่างไรก็ตามในพระธรรมปฐมกาลบทนี้ไม่ได้มีการระบุถึงพระบัญชาดังกล่าวอย่างชัดเจนนะครับพี่น้องครับฮีบรูบทที่11ข้อที่4นะครับโดยความเชื่ออาเบลจึงได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าที่ดีกว่าของคาอินโดยความเชื่อนั้นเองเขาจึงได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรมเพราะพระเจ้าทรงรับรองของถวายของเขาและโดยความเชื่อนั้นเองแม้นเขาตายไปแล้วเขาก็ยังคงพูดอยู่ข้อนี้เน้นย้ำว่าความเชื่อเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เครื่องถวายของอาเบลเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าซึ่งอาจบ่งชี้ว่าคาอินขาดความเชื่อที่แท้จริงนะครับ1ยอห์นบทที่3ข้อ12อย่าเป็นเหมือนคาอินซึ่งมาจากมารร้ายและฆ่าน้องชายของตนทำไมเขาจึงฆ่าน้องชายก็เพราะการกระทำของตนชั่วร้ายแต่การกระทำของน้องชายชอบธรรมพี่น้องครับข้อนี้ชี้ให้เห็นถึงอะไรถึงความชั่วร้ายในตัวคาอิน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องถวายของเขาไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แน่นอนครับพี่น้องอาจจะสรุปได้ว่าถึงแม้พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุเหตุผลอย่างชัดเจนว่าทำไมพระเจ้าจึงไม่พอพระทัยเครื่องถวายของคาอินแต่จากบริบทและข้อพระคัมภีร์ อื่นๆครับพี่น้องเราสามารถอนุมานได้ว่าคุณภาพและความตั้งใจในการถวายประเภทของเครื่องบูชาความเชื่อและทัศนคติของจิตใจรวมถึงความชั่วร้ายในตัวคาอินอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เครื่องถวายของอาเบลเป็นที่โปรดปรานมากกว่าเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเราในเรื่องการนมัสการและการถวายแด่พระเจ้าซึ่งไม่ได้อยู่ที่มูลค่าภายนอกของสิ่งที่เราถวายแต่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่จิตใจความเชื่อความเคารพความตั้งใจที่เรามีต่อพระองค์ครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับก็ขอให้บทเรียนนี้นะครับการแบ่งปันเรื่องนี้ที่เรานั้นจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อจากจิตใจที่ยอมเคารพยำเกรงพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ